สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะหน่วย Microphones คนเดิมครับผม ตอนนี้มาอยู่กับเกม Roblox ในแบบ ABA เหมือนเดิมนะฮะ และตอนนี้เรามาอยู่กับตัวละครโยรุอิจิครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า ชินโฮอินโยรุอิจิ สาวสวยผิวเข้มผู้สง่างามจากเรื่อง Bleach เทพมรณะ โยรุอิจิเนี่ยเป็นอดีตหัวหน้าหน่วย 2 ของ 13 หน่วยพิทักษ์จึงรู้เรื่องราวของโซลโซไซตี้เป็นอย่างดี โยรุอิจิเนี่ยเป็นผู้นำของตระกูลชินโฮอิน ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลขุนนางขั้นสูงของโซลโซไซตี้ตระกูลผู้พิทักษ์ศาสตราเทวะ เธอผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วยลับรุ่นก่อน และเป็นหัวหน้าหน่วยลงทัณฑ์ที่มีอุราฮาระกับซุยฟงเป็นลูกน้องคนสนิท และเป็นคนที่สนับสนุนให้อุราฮาระที่อยู่ในหน่วยเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 12 ด้วย Yoruichi เนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าหน่วยหลังจากการช่วยให้อุราฮาระหลบหนีจากโซโซซิตี้ไปได้ ซึ่งตอนนี้ตรงเนี้ยผมจะไม่บอกรายละเอียดมากให้ไปดูกันเอาเองไม่งั้นมันจะบอกว่าเป็น spoil เกินไปและปัจจุบันจะไม่ใช่ยมทูตแล้ว เธอก็ยังคงให้ความช่วยเหลือที่โซโซซิตี้อยู่เสมอ Yoruichi ถนัดการต่อสู้โดยการใช้มือเปล่าและใช้วิถีมารเธอสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วด้วยก้าวพริบตาจนถูกขนานนามว่าเทพพริบตาโยรุอิจิ นอกจากนี้เธอยังเป็นคนแรกที่คิดค้นวิชาต่อสู้ที่ไร้กาจเรียกว่ายุทธพริบตา หรือว่าชุนโปนั่นเอง ซึ่งเป็นการผสมการเอาวิถีมารมาผสมกับการต่อสู้ด้วยมือเปล่ากลายเป็นท่าโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรงไปในคราวเดียวกันโยรุอิจิใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์แต่ไม่รู้ที่อยู่แน่ชัด ในยามปกติเธอจะอยู่ในร่างแมวดำแมวสีดำอ่ะและจะมาป้วนเปี้ยนที่ร้านอุราฮาระอยู่บ่อยๆโยรุอิจิสอนให้อิโนเอะกับแซดควบคุมพลังของตนเองให้ได้ และเป็นคนนำทางให้พวกอิจิโกะเข้าไปยังโซโซไซตี้เพื่อช่วยเหลือลูเคียด้วยต่อมาโยรุอิจิเนี่ยนำพวกอิจิโกะเข้าสู่เซเรเทเธอหยุดการปลดปล่อยดาบของเบียคุยะและพาอิจิโกะที่ยังอ่อนหัดกว่าระดับหัวหน้าหน่วยหนีออกจากน้ำมือของเบียคุยะไปยังสถานที่ลับของเธอกับอุราฮาระเพื่อฝึกให้อิจิโกะใช้บังไคได้ในเวลา 3 วันด้วยอุปกรณ์พิเศษของหน่วยลับ Yoruichi เผชิญหน้ากับซุยฟง ซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าหน่วย 2 เธอถูกดาบของซุยฟงแทงจนปรากฏตราแห่งความตาย เมื่อเห็นซุยฟงใช้ท่ายุทธพริบตา เธอจึงแสดงท่ายุทธพริบตาที่แท้จริงออกมาจนซุยฟงยอมแพ้ และแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาและในช่วงสงครามระหว่างยมทูตกับอารันคา Yoruichi เข้าโจมตีไอเซนด้วยอุปกรณ์ที่อุราฮาระสร้างขึ้นโดยเฉพาะเธอต่อสู้ร่วมกับอิชินและอุราฮาระโดยการกระหน่ำโจมตีไอเซนที่กำลังถูกตรึงร่าง แต่ด้วยร่างที่เป็นหนึ่งเดียวกับโฮเงียคูเนี่ยทำให้การโจมตีของเธอไม่เป็นผล และถูกไอเซนจัดการลงนั่นเอง อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆครับผมของแม่นางแมวยั่วสวาทคนนี้นะมาดู skill กันคร่าวๆดีกว่านะไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากไอคลิปที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะนานเกินไปนะเพราะว่าผมพูดยาวไป <laughs> เอาละครับท่าแรกฮะ Flash Combo ครับผมเมื่อเรากดใช้ยูริจะทำการพุ่งไปแล้วก็ต่อย4บัตร สังเกตครับ Yoruichi จะทำการต่อยไป 5 หมัดด้วยกันนะ หมัดแรกกับหมัดสุดท้ายจะมี 10 damage ส่วนหมัดที่ 2 ถึง 4 จะมี 3 damage อ่ะให้ดูอีกที 10 3 3 3 แล้วก็ 10นี่ฮะ แล้วก็โดนเป็นหมู่ด้วยนะ ไม่ได้โดนตัวเดียว ท่าที่ 2 ครับ down smash ครับ อันนี้ต้องใช้ให้โดนบ่อยๆนะ ท่านี้เป็น AOE เหมือนกันนะ จะทำการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ฟาดลงมาตรงพื้น damage ร่วมกัน 25 เป็น AOE เหมือนกันครับผมนะ ซึ่งเป็นตัวที่เอา combo มาได้หลากหลายเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยท่าที่ 3 ครับกระโจนครับผมเมื่อเราทำการกดใช้ Yoruichi จะทำการย่อตัวแล้วก็กระโจนขึ้นไปด้วยความเร็วแสงแล้วก็ติดไปก็20 damage นะอันนี้ไม่ใช่ AOE นะมันต้องแบบมันโดนได้แค่ตัวเดียวอะท่าเนี่ยท่าที่ 4 ครับ flip ครับผมหรือว่าพลิกเมื่อทำการกดใช้จะพุ่งไปหาศัตรูหนึ่งตัวแล้วต้องจับให้โดนนะถ้าจับไม่โดนก็คือไม่ได้อะแถมระยะประมาณเนี้ยการพุ่งเนี่ยเมื่อ Yoruichi กดใช้ฮะจะทำการพุ่งตัวฮะแล้วก็กระโดดเข้าไปจับ damage ร่วมกัน 15 damage นะจะทำการพุ่งไปด้านหลัง ซึ่งตรงนี้ combo ได้แบบหลากหลายมาก ทุก skill มีการ combo ได้หมดฮะ แล้วแต่ว่าใครจะไป combo อะไรยังไงก็แล้วแต่เนาะจะไม่รีวิว combo ให้เหมือนคลิปที่แล้วนะ ต่อไปฮะเป็นท่าแปลงนะฮะหรือว่าท่าบังไคนั่นเองเข้าสู่โหมดชุนโปกับผมเมื่อเราทำการกด G จะ ผ่าลงมาแบบนี้เราทำการกด Q เนี่ยเราสังเกตว่าโอ้โหมันถี่มากเลยนะเนี่ยดูดิคิดว่ามันถี่แค่ไหนอะดูเอาแล้วคือบอกเลยว่าเกรดเนี่ยหมดไวมาก ไอเนี่ยผมเพิ่งไปเติมมานะเนี่ยท่าแรกนะ Flash Break ครับผมเมื่อเราทำการกดใช้จะทำการพุ่งไปหาศัตรูนะ แล้วก็เนี่ยโดดไปฮะ ติดเป็น AOE นะแต่ต้องตัวติดกัน damage 30 ครับท่าที่ 2 ครับชุนโกบาเลตครับ damage ทีละ5นะผมจำไม่ได้ว่าโดนไปกี่หมัด ผมไม่รู้ผมนับไม่ได้จริงๆท่าต่อไปครับไรจินเซเคเราทำการกดใช้ Yoruichi จะทำการฟาดสายฟ้าลงมาเป็นแนวตรงครับผมโดนเป็น AOE นะ แต่ว่าโดนเป็นแค่เส้นตรงเท่านั้น ก็ท่านี้ครับท่าสุดท้ายครับ รเราทำการกดใช้ให้เล็งไปที่เป้าหมายครับจะเป็นการพุ่งตัวลงมาแล้วก็เตะกลางอากาศ 17 13 10 โอ้โหผมนับไม่ถูกว่ามันกี่ damage นะบวกลบกันเองแล้วกัน <laughs> อ่ะก็มีเท่านี้ครับของ Yoruichi นะท่าประมาณนี้ข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้บอกเลยผม ข้อดีคือท่ามันค่อนข้างดีนะ คือมันอำนวยได้ทั้งระยะใกล้และไกล อันนี้คือข้อดีดีมากๆด้วย แต่ข้อเสียคือรู้ไหมเนี่ย อีเนี่ยเดี๋ยวผมซูมไปให้ดูคะแนนมันขึ้นช้าช้ามากด้วย คือคะแนนมันขึ้นน้อยอ่ะถ้ามันดีแต่คะแนนขึ้นน้อย มันก็เลยไม่ทันใครเขาอ่ะ นั่นแหละข้อเสีย แล้วถ้าถามว่าทำไมผมต้องมาข้ามตัวละครมาเล่น ก็เพราะว่า ผมจะอัด ABA เฉพาะตอนที่เล่นกับผองเพื่อน แล้วคือตอนที่ผมเล่นผมจะสุ่มตัวไง ผมสุ่มได้ตัวไหน ผมจะอัดตัวนั้น โอเค อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ตัดเข้าไปในเกมครับ King Crimson
เฮ้ย ไปแล้ว ยาว
เอาไอ้เหี้ย
ยาว
เนี่ยตอนนี้ตัวกูบิน
อายเวท
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปนู่นเลยไอ้เหี้ยอยู่
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
อายเวทกูแม่งไม่มีผลกับกูเลย
ย้อนกลับมาไอ้
โอ้ไอ้เหี้ยมันโอ้ยเหี้ยนักหนาไม่รู้ไอ้เหี้ย
เยอะ
โอ้ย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 
โอ้ไปตัวต่อไหล
โอ้ย โอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
ไหล
ไมเตอร์ซอมอเตอร์ไซค์
What the fuck
1 2 3 4ไม่โดนอีกไอ้แม่งเอ้ยเอางี้ก็ได้ปะฝักวักวักวัก
โอ้จุ๊บจุ๊บ
ดาวสแมัชปังหนึ่งที
เยอะ
มันพุ่งมาไปหนึ่งที เอาละคะแนนนำแล้วตอนนี้
รู้สึกว่ามีตัวซ้ำไม่ได้อันนี้นะโอเคเอาเวจิโต้เนี่ยแหละมีตัวซ้ำมันมีตัวซ้ำไม่เอา ลำนี้ต้องคัดเลือกเล่นหลายๆรอบให้มันคัดเลือกได้
จะเล่นแต่หมดเอ็ดดีจริงๆเหรอวะฮะโอ้โหอะไรกันนักหนาไม่รู้ มักไปหนึ่งที
ฆ่าแม่ง ไอ้เหี้ยคอนแม่ง
ไม่มีความสุข
เหี้ยคอนไม่โดนเลยแม่ง
มัด แล้ว
ไอ้กูโดนขัดขวาง ไอ้โชว์คอมโบในฝันสักหน่อยเหี้ย จะโชว์คอมโบในฝันแล้วเหี้ยโดนขัดขวางไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรกันหนาวะ
โอ้แม่งโดนชิบหายเลย
มาแล้วฟ้าผ่าฟ้าผ่าแล้วเป็นมักมันที
โอ้
ชูโก้ไปเลย
ไมเตอร์ซอมอเตอร์ไซค์
นะ
เหี้ยยังมันคอมโบในฝันอยู่แล้ว จะโชว์คอมโบในฝัน
เฮ้ย
ตรงนี้ผมพลาดอย่างแรงเพราะมัวแต่ไปกลัวไซตามะเลยลืมออกตัวไปเฮียเกตแม่งหมด
ไซตามะเวลาหามุมทุกคนไซตามะกำลังหามุม มุมนี้มันหนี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  ทุกคนออกจากเขตทุกคนมันกำลังจะงัง
เหี้ยเหี้ย
นั่นไงกูพูดอยู่ว่ามันกำลังจะค้างโอ้โหแหลกทันทีทันใด
สองตัวนี่หว่า
กดผิดกดผิดกดผิด
ไปไงกูฝากที่เดียว
โอ้ยเหมือนมีคนมาช็อต
ไอ้เหี้ยทั้งที
ให้ไปช็อตมา โอ้ยชิบไปเงอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเงินจังตาม
โซบีไว้ได้
ไอ้เหี้ยฟันเนี่ย
เดี๋ยวไป
แม่งละไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เล่น เล่นแม่งไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไฟโดขายไม่ขายไม่ฮ่า
อะไรกันนักกระดาวเนี่ย
ปิงเหี้ยอะไรหมื่นนึงเนี่ยเหี้ย
โคตรปิง
เหี้ยแม่งหลุดเนี่ย
เฮ้ย
แค่ไหนวะแค่ Roblox เนี่ย
แวบ
Roblox หลังจากล่มวันนั้นก็ไม่กลับมาเลยเว้ย โอ้ย
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
มาอะไรกันนักกระดาววะเนี่ยมีแต่ตัว AOE
โอ้ยชินลามาจากไหนวะ
เฮ้ยโดนเหี้ยหนาวเนี่ยสัตว์
แม่งนัวแม่งนัวมาก
สะบัดขา
อะไรเนี่ย
สอง
พยายามที่พยายามคอมโบในฝันที่แต่โดนขัดไอ้เหี้ย
ใช่เข้าใจความรู้สึกพี่ยังอ่ะพิมเข้าใจ
พี่แซมทำลายคอมโบในฝันผม
เอ้าก็เหมือนกับตอนที่เองคาคาชิมันลืม
โอ้ย
พี่คิดไปเอง
โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้
ตอนนี้มันทำให้กูมีเวลา
พังไปหนึ่งทีไม่โดน
เฮ้ยมันจะเฮ้ยมันพันนะมันพันแล้ว
พอดีพอดีเลยเป๊ะเลย
มันเล่นคิมสันมัน
เสียงร้องใครวะ
ก่อนแล้วเอิร์ธไอ้เหี้ย
เสียงร้องตัวเอง นี่ไงเอาไม่โดนใครเยี่ยม
แม่
ในเวลาสั้นๆกูเล่นตัวอะไรได้บ้าง
ไปแล้วครับไม่ครับไม่ห้า
โอ้ยโดนใครมั้งเนี่ย1 2 3
นี่ไงภาพเรียบร้อยนี่ไม่ใช่โกคูหรือโกจิต้าไม่ใช่เดี๋ยวนี่คือใครโกคูหรือโกจิโต้
อะไรกันนักหนาวันนี้
มั่วอะไรเหี้ยหมดแม่งมวยหมดแล้ว
ชีวิตกูไม่เคยได้อะไรกับเขาเลย
โอ้ย
นี่ไม่ใช่โกคูหรือวิจิต้าแต่นี่คือวิจิโต้แต่นี่คือวิจิโต้บลูไงล่ะไปโดนขับไม่ขับไม่ฮ่า
ไม่โดนเลย
ปุ๊บปุ๊บยุบเอาไปยุบไปด้า ยุบ
อุ้ยก่อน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 
โอ้ก่อนมา
何お前はもう死んでいる。
เตะใครวะ
อะไรวะเนี่ย ชินละโดนก่อนตบชินละโดนก่อนตบ
มันจุบจุบ
ล็อกเป้าไว้แล้วสินะเฮีย
นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุกุระมาสุกุระมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไป
เฮียกูเกิดมากลางดงพอดีเลยเฮีย
อะไรโคตรแรงเลยวันนี้
แม่งบังเดินไม่ได้
เฮ้อะไร
นี่อะไรนี่คือราชาคำสาปเรียวแมนสุคุนะยังไงล่ะ
เอาอยู่ดีก็เหินฟ้า
แบบไปยัง
ยาวสมัยเนส
แม่งกูแปลง
2 3 4แล้วก็3 4 2 3 4แล้วก็พุ่งไปหนึ่งทีไม่โดนไม่รู้ช่างมันเอางี้ก็ได้ คุณลงไป
ครบ คนนั้นหวยโทอิชิโร่กันเลย
อ้าว
โอ้โอ้เยอะโอ้เยอะ
ไปไปหนึ่งที
ได้เวลาฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่
ฮีโร่บ่อย
มันเล็งละมันรู้เลยว่าจะเล็งใครรู้เลยว่าจะเล็งใครชินละลาก่อนชินละชินละ
ดันไปห้าวกับใครไม่ห้าวไง จริงยิ้มหายเลย
ว่า
โอ้ยกูเพิ่งแปลงร่างเองนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เลน ดูเสียงฟังเสียงนั่นสิได้เสียงร้อยหวยหวนไหม นั่นแหละ นี่แกลาตีสินะ
ไม่โดนกูไม่โดน
ไปไกลลาตี
กูหลุดเลย
รูปเลยไง
ดาวสมัยชื่อ
ไม่ใช่โกคูหรือวิจิต้าแต่นี่คือ
โอ้ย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 จะปวดรถแล้ว
และนี่ก็คือวิจิโต้บลู
หมดแนว
มาโซบิโยไว้ด้า เขาไม่ได้เขาไม่เขาไม่ห้า
เทียนบีม
ปลา
ไอ้ท่าตายกูโคตรอุบาทเลย
โอ้ป๊อป
ไอ้ท่า
อุ้ยก่อน
แล้วไม่ก่อนไม่แปลงร่างปล่อยชิบหายเลยสตีเดอร์
มาดูดีมัน
โอแสบตาโอแสบโอแสบตาแสบตาโอแสบตา
เรื่อง
ไม่เอิร์ธไม่
ไม่
อยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้
ชุบชุบชุบ
ชุบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้หมอไอ้
ไฟลงขาไม่ขาไม่ห้า
ไม่ได้เล่นเลย
มันนวดกันไปหมดกูไม่รู้
นั่นแหละ
คืออะไร
นี่แหละนั่นแหละคิวตอนที่พี่เล่นยูจิก็เป็นอย่างนั้นแหละคิว
เปล่าพี่ผมปิง
โอ้ย
แสบตา
เห็นทุกคนอยู่กันที่ยืน
นัวที่ไหน
ตัดผมหน่อยไหม
โซบิโอไอ้เนี่ย
เขาเกิดมาเขานับวินาทีได้เลยเกิน20วิเขาตายห่าละ
มึงโรคจิตตายที่ตัวอะไรโชคเนี่ย
เขางงอยู่เนี่ยทำไมเขาตายกันขนาดนั้นเขาแค่เล่นไก่ด้วย
ก่อนแม่งกดหนึ่งทีเดียวไม่ได้
นี่ไงตัดผมนะตัดผมไงคุณเลี้ยง
ไอ้ยาปิงขึ้น400
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ชิบหายแล้ว
เนี่ย
ไม่ได้กูไม่ให้กูไม่ใช้ทำให้กันปล่อยเว้ยถ้ากดหนึ่ง
ไม่ได้
รู้สึกเศร้า
ถึงจะทำให้
เกิดอะไรขึ้นวะตรงนู้น
ตัวแน่นอน
อะไรขึ้น
อย่างนั้นคือใช้คือได้คุ้มแน่นอนใช่ไหมล่ะ
ตัดผม3เท่า
ระหว่างที่โดนตีมันกดบล็อกไม่ได้ไงมันก็เลยโดนได้
ไม่
เฮ้ย
ไอ้ตัวเจนกูช่วยที
มาแล้ว
ฟังเสียงร้องหวยหัวนั่นสิ
ตัดผม3เท่า
เฮ้ยใครอุ้ยอุ้ยอุ้ยแมวแมวแมวหลงแมวหลงทางแมวหลงทางแมวหลงแมวหลงทางแมวหลงทางแมวหลงอุ้ยอุ้ยนี่ทีมแล้วก็
ก่อนไปแล้วกระเด็นไปนู่นแล้วโอ้ยใครวะ
หมดฝันไงหมดฝันนี่เขาว่าหมดฝันนี่ไง
ตัดผม3เท่าตัดผม3เท่าไม่เกียนกูเฮลมี
เมื่อกี้ผมลอยอ่ะเมื่อกี้ผมเด้งลอยไปเลย
ตัดผม3เท่าไปเลย
แมมอยู่ไม่ได้แล้ววันตัวเนี้ยแมม
เฮ้ยมึงแมวน้อยไม่ใช่แมวนี่หว่า
แมป
ไฟโดขับไม่ขับไม่ฮ่า
ตัดผม
ใครได้วะ
กูที่
ก่อนก่อน
ดอกไอ้ก่อน
โกก่อน
แม่งนัวเกินนะกด skill หนึ่งทีเดียวได้ครึ่งหลอด
グレートですよこいつは。